สิบ ซีรีส์จีนน่าดูของจางหลิงเฮ่อ นักแสดงหนุ่มชาวจีนที่โด่งดังจากบทบาทหลากหลายแนว หนึ่ง ซูฉือ ใต้เท้าสาวยอดนักสืบ ซีรีส์จีนแนวย้อนยุค สืบสวน โรแมนติก เรื่องราวเล่าถึงซูฉือ หญิงสาวที่ปลอมตัวเป็นชาย เพื่อสืบคดีการตายของครอบครัว เธอได้ร่วมงานกับเผย เหยี่ย จือฉีอ่องผู้หลีกเลี่ยงการเมือง แต่กลับถูกดึงเข้าสู่วังวนการสืบสวนและความรัก สอง ช็อตสักหน่อยค่อยบอกรัก ซีรีส์จีนแนวโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซี เรื่องราวเล่าถึงเหมย เว่ย เว่ย สาวที่มีพลังไฟฟ้าแบบพิเศษ ทำให้ชายที่เธอสัมผัสตกหลุมรักเธอ ทุกอย่างวุ่นวาย เมื่อเธอทำให้หนุ่มนักกีฬาว่ายน้ำตกหลุมรักเธอ โดยไม่ได้ตั้งใจ สาม ปิ๊งรักไอ้เต้าดิจิตอล ซีรีส์จีนแนวโรแมนติกคอมเมดี้ เรื่องราวเล่าถึงเจียงเขอเลอร์ สาวที่เพิ่งเลิกกับแฟนและตกงานได้พบกับเลิฟบอย ไอดอลเสมือนจริง แต่แล้วเธอก็พบว่าไอดอลของเธอมีตัวตนจริงๆ สี่ เมื่อเธอมีฉันและฉันมีเธอ ซีรีส์จีนแนวโรแมนติกวัยรุ่น เรื่องราวเล่าถึงเจียงห้าวเย่และลู่เหมียว สองพี่น้องที่เติบโตมาด้วยกัน แต่เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป ห้า เหนือเมฆาชะตาลิขิต ซีรีส์จีนแนวย้อนยุคแอคชั่น โรแมนติก เรื่องราวเล่าถึงอินเหวยซาน นักฆ่าสาวที่แฝงตัวเข้าไปในตระกูลกง เพื่อหาอิสรภาพ แต่กลับพบกับความรักที่ไม่คาดคิดกับกงจืออี หก ปรมาจารย์พยัคฆ์กระเรียน ซีรีส์จีนแนวแฟนตาซีกำลังภายใน เรื่องราวเล่าถึงเสี่ยวเซียน นักปราบปีศาจต้องร่วมมือกับหูจือ หนุ่มน้อยที่กลืนไข่มุกวิเศษ เพื่อขจัดภัยที่คุกคามหมู่บ้าน เจ็ดเล่รักวังคุณหนิง ซีรีส์จีนแนวย้อนยุค แก่งแย่งอำนาจ โรแมนติก เรื่องราวเล่าถึงเจียงเสียหนิง หญิงที่ตายแล้วย้อนเวลา กลับมาแก้ไขความผิดพลาดในอดีต แต่กลับถูกดึงกลับเข้าสู่วงเวียนการเมืองอีกครั้ง แปด องค์หญิงใหญ่ ซีรีส์จีนแนวย้อนยุคโรแมนติก เรื่องราวเล่าถึงหลี่หลง องค์หญิงใหญ่ และเผยเหวินเซียน ขุนนางหนุ่มที่ต้องแต่งงานกันเพราะการเมือง แต่เมื่อย้อนเวลากลับมา พวกเขาต้องแก้ไขชะตากรรมเดิม เก้าเทพบุตรจุติมารัก ซีรีส์จีนแนวแฟนตาซี โรแมนติก เรื่องราวเล่าถึงหนานเหยียน หมอที่ต้องกลายเป็นเทพเซียน และจีหยาง ตี้จินที่ปิดบังตัวตน ทั้งคู่ต้องร่วมมือกันเพื่อรักษาแม่ของเธอ สิบรักเธอที่สุดเลย ซีรีส์จีนแนวโรแมนติกสุขภาพ เรื่องราวเล่าถึงเสินซีฝาน หญิงสาวที่เป็นโรคนอนไม่หลับได้พบกับเหอซูเย่หมอแผนจีน ที่ค่อยๆเข้ามาในชีวิตเธอ ซีรีส์เหล่านี้แสดงถึงความสามารถอันหลากหลายของจางหลิงเฮ่อที่สามารถรับบทได้ทั้งพระเอกโรแมนติกและนักสู้ในแนวแฟนตาซี ถ้าชอบแนวไหนก็สามารถไปตามเก็บกันได้ค่ะ